กำลังพลของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถสกัดจับรถยนต์ขนยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้ของกลางยาบ้าสองล้านเม็ดพร้อมกับผู้ต้องหาสองคนคือนายสนั่นแซ่เท้าและนายดอนมาตุน ในการจับกุมครั้งนี้นะคะเป็นการสอบสวนขยายผลมาจากการจับกุมยาบ้าสี่ล้านเม็ดซึ่งได้ผู้ต้องหาสี่รายที่ด่านตรวจนาแก่อำเภองาวจังหวัดลำปางเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการติดตามเครือข่ายค้ายาเสพติดจนสืบทราบว่าจะมีการขนลำเลียงโดยรถยนต์กระบะสีฟ้าหมายเลขทะเบียนบหแปดสามห้าสามเชียงรายบริเวณถนนขาล่องเข้าเมืองเชียงรายเส้นทางท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงซึ่งภายในรถนั้นพบยาบ้าบรรจุในถุงพลาสติกสีดำสิบกระสอบนะคะรวมสองล้านเม็ดค่ะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการได้ติดตามรถนำนะคะที่เป็นรถยนต์กระบะสีเทาดำหมายเลขทะเบียนผตสองห้าหนึ่งแปดแต่ว่าคนขับนั้นได้จอดรถทิ้งไว้บริเวณบ้านร่องปลาขาวที่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก่อนจะหลบหนีไปจึงตรวจยึดเอาไว้นำส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบ้านดูดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ